ค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่หมวยชาแนลค่ะ พามาเบิ่งเขาขึ้นมันพี่น้อง ขึ้นมัน ขึ้นมันอยู่ไฮ่นาพี่น้อง รถยกกระสอบมันมาใส่รถพี่น้อง มื้อนี้พามาขึ้นมันอยู่ไฮ่พี่น้อง อยู่นาเลย รถลงบ่ได้ ดินทรายมันหลายพี่น้อง ลงไปแล้วเกือบขึ้นบ่ได้ พี่น้องเขาเจ้ากำลังมันใส่กระสอบ รถยกก็ไปยก มาเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมวยเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมวยนำเด้อค่ะ ช่วงนี้เบิ่งคลิปสั้นๆ ไปก่อนเด้อพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน แดดจนไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย ไหม้คักไหม้แน่ แดดคักแดดแน่ พี่น้อง แดดแฮง แดดไหม้คัก มันนาพี่น้อง ได้เวลาเฮ็ดนาเขาเจ้าก็ถอน ถอนไปขาย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมวยเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ มาขึ้นมันอยู่บ้านคูบพี้เด้อพี่น้อง บ้านคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยงพี้ มาหากินไกลอยู่ พ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ